สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่องปุ๊น้อย channel อีกแล้วจ้า มื้อนี้อ่า เอาเบ็ดมาซิดปลาจ้า อยู่สระเจ้าของที่เลี้ยงไว้นี่ล่ะจ้า เห็นปลาสีส้มๆมันเยอะ มากับเด็ก มากับเด็กๆจ้า ใจจดใจจ่อเลยจ้า ลุ้นบักคักนั่น เห็นไหม เฮ้ย พุ่มจริงอีกแล้วพุ่มเฮ้ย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 พุ่มจะเฝ้าพุ่ม รุ่นบักคักเลยได้จ้า
เฮ้ยมัน
เฮ้ยพุ่มไปแล้วพุ่ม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 
ตัวหน่อย
อย่าบอกนะว่าตัวเก่า โอ้ยพุ่มมันคือมีแต่ตัวซ้ำนี่
ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวเราออก
ปลายังนี่
ปลาปลาตะเพียนหรือเปล่า
ตะเพียนหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้
ตะเพียนหน่อยบอกคันเฮาออกมันจะตายบ่นี่
บ่ตาย
อู้ตะตัว
โอ้ย ไอ้พุ่มคือหมาแต่ตัวน้อยๆป่ะ
ไว้ตรงใดตัวหน่อย
ไปเด้อลูก
ปลาตะเพียนหน่อย
ไปตัวไปไงซะก่อน
ไงก็ยังไม่ถึงไง เห็นมันเป็นปลาสลามก่อนจังสีนั่น
น่ะแซมคือบ่หมานว่าพุ่ม <laughs> ว่าประมาณสมัยพุ่มเลยว่ะ
ไอ้พวกมันได้จังสองตัวได้ตัวเดียว
อันนี้ เหยื่อเพิ่นจ้ะเอาเหยื่อเหยื่อขี้ไส้เดือน โอ้ ปอเป็นแท้วะ นี่เสี้ยนขนาดจ้านี่เสี้ยนขนาด เหยื่อไส้เดือน ตุนลมเฮา เฮาเป็นผู้ให้กำลังใจพ่อ วืบ เอาคือโตไก่ๆนึง
ก็เป็นยังไง
เบสตัวนี้มันกว่าเนาะ ก็มีแต่ปลาตะเพียนหน่อยแล้วมากินอยู่นี่เนาะ
เขาใส่เดือนไงใส่เดือนไงมันจังสีโตมีตัวใหญ่
ฮะ เออพวกมันมากันที่สมๆนี่ว่ะ ใจจดใจจอขนาดจ้า รุ่นรุ่นรุ่น มื้อนี้จะเอาปลาตัวใหญ่ๆไปปิ้งเอาไปโรยเกลือปิ้งแซ่บๆเอาหลังนั้นคือบ่หมานยังอยู่คือเก่าอยู่บ้านที่นี่โอ้ยภูมิ เฮาลงไปสองเทื่อถือทั้งสองนะภูมิเฮ้ยอย่าปากอย่าปาก แต่ว่าหลังนี่หมานแต่ตะเพียนหน่อย เราไปตึกสะดุ้งหรือว่าไปซีดเบ็ดนี่บ่ต้องไปบ่ต้องไปบึงเลยจ้า อยู่บึงน้ำหลายอันตราย มาตกอยู่บ่อเจ้าของ
ไปแล้วขึ้นหนึ่ง
จะเลี้ยงเลี้ยงเองจ้า เอาพวกรำข้าวเอา เอารำข้าวเกลือ ปลาก็อ้วนคือกันจ้า
ย้อนไม่
พูดยอดไปหมดเลย เรื่องเหมือนก็
เอ้า เขาให้ไปเอาปลาไหม มันหยังละบาดที่นี่ <laughs> ควะ แหมมานั่งลุ้นปลานำกันเด้อจ้า เออ
ขอนั่งหนึ่งบ่
ได้
ที่ไปเมืองไหน ที่ไปพูน
ไปกลางๆเด้อ
ที่ไปพูนเลย
เออ อย่าเอาหัวปลาไปนำเด้ แจ๋ว มื้อนี้อากาศลมเย็นสบายจ้า มานั่งตกปลาอยู่ข้างสระ แต่ว่าอยากอยากไล่เสียงโรงสีนิดนึง เพราะว่ามันอยู่หลังโรงสีจ้า อากาศดีลมเย็นเย็นเริ่มจะมาสงสัยหน้าหนาวจะเข้ามาแล้วจ้า
แม่ชอบเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย
ถ้าตัวไปอยู่ไหนเอง
ใช่ ตูนไปเที่ยวฮอโหวต
อ๋อบัวบัวไงเอ้ย แล้วคืนรีบพ่อม
พุ่ม มันบ่อนไปแล้วพุ่นพุ่น
แล้วคืนรีบ ไอ้ ไปละสองเถื่อ
ฮะ
อาดูนไปก็โรงเรียนก็ที่พอเข้าไป
บ่ ฮะฮะฮะ อันขาวๆหรือเปล่าวะ ตอนนั้นขาวๆอึ๊บอึ๊บหลังนี่จ้าหลังนี่หลังนี่ นี่อึ๊บอึ๊บ ใส่
รู้เดียว
ใส่
รู้เดียว
อ๋อว่าแม่นตัวเก่าบ่เนาะบ้านที่นี่เนาะ
มาตะเกียบ
หรือว่ามันมีแต่ใส่นี่บ่
ไอ้นี่ก็กินหลุด
มันมีตัวใหญ่อยู่บ่
มีแต่ว่าตัวใหญ่มันเป็นตัวสีส้มๆเด้
บ่
ไม่กินหลุดหรือเปล่า
แม่น คันเฮาบ่เอาใส่นี่ไปย่างโลดย่างเกลือเลย
แม่นบ่ เอาเนี่ยมาใส่ผู้ถังอยู่หลังรถก็ได้ไป
อันนี้จะสามตัวเลยค่ะเอาเลย
เออ
หลายๆตัวร่วมกันมันก็สิบ่ได้อยู่บ่
ลูกเราต้องไปตูอยู่น้องหนูหรือเปล่า
โอ้มันยังน้อยๆหนึ่งแต่เพี้ยนยังน้อยๆหนึ่งตัวนี้แม่นบ่
แม่นมันยังน้อยอยู่
แต่ว่าตัวสีส้มๆมันคือจังมันคือจังอันนั้นอยู่ซั่น
มันใหญ่แล้ว มันบ่มามันเห็นคนพูด
ปลาหยัง <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยตุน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 หมุนหมุนตุนหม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 ุน โอ้ย
อัน อยู่บ่ บ่อยู่สิว่า
ใส่
บ่อยู่บ่อยู่เว้ยมันหลุดไปแล้ว
โอ้ ยตัว บ่ตอนที่หนูจับนะบ่
แมน
โอ
มัน้หลุดเลย
ตอนนั้นมาอัดคือจังเป็นตัวใหญ่ๆอยู่อันนี้ตัวน้อยๆมัน
แม่ออกแม่สีนั่งเมืองเก่าไปถุม อุ้มก็เป็นอุ้มก็เป็น ปลาตะเพียนหน่อย
น้อยกว่าของไอ้ภูมิอีก เนาะ
ตัวแรกยังไง
ปลาใหญ่ทั้งอีก
อยู่ในใหม่
เออ
มันแม่มันไปอยู่ในนั้นแล้วบอก
อันตัวสีส้มมันคือหลายอยู่วะ
แก้ว
<laughs> เรียบร้อย
ตัวนี้ด้วย
อยู่เทิงปลายไม้ อยู่เทิงปลายไม้
ไปใช้
เอา เรียบร้อยแล้วพุ่มหลังนั่น
ไม่ได้ขึ้นมาเด้
ติดปลายไม้จ้ะ เรียบร้อยดี ทุนอุ้ย ภูมันติ่งอีกแล้วอ่ะ หรือว่าล่มมา
ไปอยู่มุมสูงปลาตะเพียน เฮ้ย เหมือนว่ามันสิลงเลยดิ
อืม
ดีแล้ว
อ่ะมันมัน
เอา ลมมันพัด
มันสิพัดออกฟังเลย ไอเดือนยังอยู่อยู่เลย
แหม
เพราะ